สวัสดีครับ ท่านผู้ติดตามช่องทรัพย์รุ่งเรือง Channel ทุกท่าน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับคำว่า มูเตลู ซึ่งเป็นคำฮิตติดเทรนด์เรื่องราวของความเชื่อและสิ่งลี้ลับ อย่างที่ทราบกันดีว่า เรื่องของความเชื่อไสยศาสตร์ เครื่องรางของขลัง มีมานานตั้งแต่ยุคโบราณ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อ เรื่องความเป็นความตาย การดูดวง การทำของ รวมไปถึงการทำนายเหตุการณ์ต่างๆ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คน ซึ่งปัจจุบันความเชื่อเหล่านี้กลับมาเป็นเทรนด์ฮิตอีกครั้งในชื่อของมูเตลู ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่ามูเตลู หรือสายมูคืออะไร ความหมายของมูเตลูที่มีมาจากไหน ความหมายของมูเตลูมีที่มาจากไหน รวมถึงการนำไปใช้ในเรื่องใดบ้าง ซึ่งในคลิปนี้ เราได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการมูเตลูมาฝาก มูเตลู คือเรื่องของความเชื่อ ไสยศาสตร์ โหราศาสตร์ การดูไพ่ การเสริมดวงและโชคชะตา รวมไปถึงการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ซึ่งเป็นการหลอมรวมความเชื่อของศาสนาพุทธ ศาสนาพราหมณ์ การนับถือผี และสิ่งลี้ลับเข้าด้วยกัน จนกลายเป็นความเชื่อที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คน ส่วนคำว่า มูเตลู มีต้นกำเนิดมาจากภาพยนตร์สยองขวัญสัญชาติอินโดนีเซีย ที่มีชื่อเรื่องว่า มูเตลูศึกไสยศาสตร์ ออกฉายครั้งแรกในปี 1979 ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับหญิงสาวสองคนที่เปิดศึกชิงชายอันเป็นที่รัก ผ่านการร่ายเวทมนต์คาถา ซึ่งในคาถาบางช่วงที่ร่ายออกมานั้น มีการพูดคำว่ามูเตลูมูเตลู ดังนั้นความหมายของมูเตลูในเวอร์ชั่นภาพยนตร์ จึงอาจสื่อถึงไสยศาสตร์ ปัจจุบัน สายมูถูกนำมาเป็นชื่อเรียกสั้นๆ ที่มีความหมายเชิงบวกในเรื่องของความเชื่อ ไสยศาสตร์ เครื่องรางของขลัง โดยเชื่อว่า เมื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือศรัทธาในสิ่งนั้นแล้ว จะช่วยเสริมดวง ในด้านการเงิน การงาน โชคลาภวาสนา รวมไปถึง ด้านของความรัก สายมูกับการตกแต่งบ้าน เสริมพลังบวก ให้คนที่อาศัยอยู่ภายในบ้านอยู่เย็นเป็นสุข โดยเฉพาะ การจัดการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า หรืออุปกรณ์อื่นๆภายในบ้าน ที่ให้พลังงาน เช่น เตาไฟฟ้าให้ความร้อน แอร์หรือเครื่องปรับอากาศให้ความเย็น ซึ่งเราจำเป็นต้องจัดวางให้เหมาะสม เพื่อให้ภายในบ้านเกิดภาวะสมดุลต่อกัน และเต็มไปด้วยพลังงานด้านบวก ตัวอย่างเช่น เครื่องปรับอากาศ เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้ความเย็น ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย สบายตัว แต่ลมที่เย็นไปกระทบผิวมากเกินไป ก็จะมักส่งผลให้เป็นหวัดได้ง่าย ดังนั้น การติดตั้งเครื่องปรับอากาศ จึงไม่ควรจัดวางตรงข้ามกับตำแหน่งเตียงนอน ควรจะวางในตำแหน่งด้านข้าง หรือค่อนไปทางปลายเท้าจะดีที่สุด การจัดตู้เย็น ควรมีอาหารเครื่องดื่ม สำรองไว้ภายในตู้เย็นอยู่เสมอ แต่ในขณะเดียวกัน ก็ไม่ควรเก็บอาหารเก่าค้างนานๆทุกสัปดาห์ และไม่ควรจัดวางตู้เย็น ในตำแหน่งที่อยู่ใกล้กับเตาไฟ อาทิ เตาแก๊ส เตาไฟฟ้าหรือเตาอบ เตาไมโครเวฟ เนื่องจากตู้เย็นเป็นธาตุน้ำ ส่วนเตาไฟเป็นธาตุไฟ น้ำกับไฟเป็นธาตุตรงข้ามกัน หากมีการจัดวางใกล้กัน พลังงานจะขาดความสมดุล และส่งผลให้ตู้เย็นทำงานหนักและกินไฟมากขึ้นอีกด้วย คำว่ามูเตลู เป็นคำฮิตติดปาก จากอีกกระแสหนึ่งคำว่ามูเตลู เริ่มเป็นคำฮิตติดปาก เมื่อมีดารานักแสดง นิยมใส่ตะกรุดแฟชั่น และในปัจจุบันคนไทย มีการนำคำนี้กลับมาใช้ตามที่ได้บอกไปข้างต้น ที่เรียกว่าสายมู ความหมายที่เปลี่ยนไปก็คือ จะไม่ได้หมายถึงไสยศาสตร์มนต์ดำและคุณไสย แต่หมายถึงการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เครื่องรางของขลัง ไปจนถึงการทำพิธีกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวกับศาสนา เป็นเชิงบวก มูเตลูสื่อถึงการทำบุญเสริมดวงชะตาให้ชีวิตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน การเงิน รวมไปถึงการคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง หรือการไปไหว้พระทำบุญ เสริมสิริมงคลให้กับดวงชะตา เสริมโชคด้วยพิธีกรรมต่างๆ ไม่ได้หมายถึงผู้ที่บูชาเครื่องรางของขลังเพียงอย่างเดียวเหมือนกับสมัยก่อน